สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้จะมาพูดเรื่องการเสียภาษีของเหล่า Youtuber กันนะคะสำหรับใครที่ได้รายได้จากแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะ Facebook Instagram หรือ Line หรือบล็อกต่างๆเนี่ยถ้าคุณได้เงินมาเนี่ยนะคะคุณก็จะต้องเสียภาษีนะคะถ้าเงินได้สุทธิของคุณเนี่ยเกิน 150,000 บาทต่อปีนะคะไม่ว่าจะทำอาชีพไหนคุณก็จะต้องเสียภาษีในฐานะเป็นพลเมืองของประเทศนั้นๆนะคะไม่มีประเทศไหนที่คนที่มีรายได้ตามเกณฑ์ที่รัฐกำหนดจะไม่เสียภาษีนะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามาดูรายได้ของ YouTube นะคะพวกเหล่า Youtuber เนี่ยจะได้รายได้จากอะไรบ้างนะคะซึ่ง รายได้ที่ได้เนี่ยเท่าที่ ดูนะคะก็จะมี3ทางด้วยกันทางแรกก็คือรายได้จากโฆษณาผ่าน Google AdSense นะคะซึ่งเงินรายได้นี้เนี่ยเขาถือว่าเป็นเงินรายได้40วงเล็บ8ที่จะต้องหักค่าใช้จ่ายตามจริงนะคะส่วนรายได้อันที่2นะคะก็คือรายได้ที่รับจากสปอนเซอร์นะคะรับจ้างรีวิวต่างๆอะไรพวกนี้นะคะถือเป็นเงินรายได้ประเภทที่2หรือ40วงเล็บ2นะคะซึ่งเวลาที่เราคิดภาษีเนี่ยเราจะต้องหักแบบเหมาจ่าย แล้วก็รายได้อันที่3ก็คือรายได้จากการโชว์ตัวออกอีเวนต์ต่างๆของเหล่า Youtuber นะคะ ตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่า ดูนะคะก็จะเป็นรายได้ของ40วงเล็บ2ก็คือรับจ้างใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นกรณีที่คุณเนี่ยเป็นดารานะคะ แล้วก็เป็น Youtuber ด้วยตรงนี้เนี่ย เวลาที่คุณไปโชว์ตัวเนี่ยมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายต่างๆเกี่ยวกับการคนดูแลอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่คุณเนี่ยต้องเสียเงินจ่ายตรงนี้สามารถเอามาคิดใน อัตราภาษี40วงเล็บ8ได้นะคะซึ่งเดี๋ยวจะบอกความแตกต่างระหว่าง40วงเล็บ8กับ40วงเล็บ2นะคะ40วงเล็บ2เนี่ยก็คือเรารับจ้างแล้วไม่ได้มีการที่จะลงทุนใดๆนอกเหนือจากนี้นอกจากเราใช้แรงเราลงหน้าตาเราลงไปนะคะแต่ถ้าเป็น40วงเล็บ8เนี่ยสมมุติว่าคุณทำช่อง YouTube ช่องนึงเนี่ยนะคะคุณอาจจะมีการซื้อโปรแกรมตัดต่อต่างๆจ้างนักแสดงนะคะจ้างพนักงานจ้างตัดต่อหรืออะไรก็ตามนะคะที่เป็นค่าใช้จ่ายเนี่ยเราสามารถเอามาหักนะคะ เพื่อเป็นรายได้สุทธิของเราได้นะคะเราก็จะเสียภาษีน้อยลงไปอีกค่ะ เดี๋ยวเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูอัตราภาษีกันนะคะซึ่งอัตราภาษีเนี่ยซึ่งเป็นตัวล่าสุดนะคะ ปรับโครงสร้างเงินรายได้บุคคลธรรมดาแล้วเนี่ยก็คือถ้าใครเงินเดือนเนี่ยไม่ถึง 26,000 บาทต่อ 26,000 บาทนะคะไม่ต้องเสียภาษี ซึ่งเขาจะคิดเป็นรายปีถ้าเงินรายได้สุทธิต่อปีของคุณเนี่ยหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วนะ ได้0ถึง 150,000 บาทเนี่ยก็จะได้รับการยกเว้นภาษีนะคะก็คือไม่ต้องเสียภาษีแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ต้องยื่นภาษีนะอันนี้ต้องแยกด้วยนะคะแต่สำหรับใครที่มีเงินรายได้มากกว่า 150,000 บาทขึ้นไปนะคะ จะต้องเสียภาษีเนี่ย 5% นะคะเอาไปคูณกับรายได้สุทธินะคะถ้ามากกว่านี้ก็จะขึ้นเป็น 10% 15% 20% ซึ่งเป็นการเก็บภาษีแบบอัตราก้าวหน้านะคะ ซึ่งถือว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ค่อนข้างที่จะอลุ่มอล่วยในเรื่องของการเสียภาษีนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยจากที่ขายรูปอยู่ก็จะเสียภาษีถ้าเป็นพลเมืองของอเมริกาเสีย 25-30% นะคะไม่มีเป็นขั้นแบบนี้นะคะถ้าใครมีรายได้ก็คือต้องเสียภาษี เดี๋ยวเรากลับมานะคะวิธีการคำนวณนะคะการคิดภาษีนะคะว่าเขาคิดยังไงนะคะซึ่งวิธีการคิดภาษีเนี่ยเขาจะเอาเงินได้ทั้งหมดไม่ว่าคุณจะได้รายได้จาก YouTube จากเงินเดือนคุณก็ต้องเอามารวมกันเป็นก้อนเดียวแล้วก็ลบค่าใช้จ่ายแล้วก็ลบค่าลดหย่อนนะคะแล้วพอได้เงินได้สุทธิแล้วหลังจากลบค่าใช้จ่ายกับค่าลดหย่อนแล้วเอาไปคูณกับอัตราภาษีนั่นคือภาษีที่คุณจะต้องจ่ายนะคะ มาดูวิธีการคิดคำนวณนะคะสมมุติว่าคุณเนี่ยได้รายได้จาก YouTube นะคะ250,000 บาทนะคะคุณเนี่ยก็เอา 250,000 บาทที่คุณได้เนี่ยอันนี้คือทั้งปีนะ มาลบกับค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะคะซึ่ง สรรพากรเนี่ยเขาให้หักได้เนี่ยไม่เกิน 100,000 บาทแต่ก่อนรู้สึกจะหักได้แค่ 60,000 นะคะแต่ตอนนี้เนี่ยเพิ่มให้เป็น 100,000 บาทแล้วค่าใช้จ่ายส่วนตัวอะไรบ้างเช่นค่ากินค่าอยู่ค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยของคุณนะคะเขาให้หักได้เท่านั้นซึ่งนั่นก็จะที่เหลือเนี่ยอีก 150,000 บาทหลังจากลบ 100,000 ไปแล้วเนี่ย ก็คือรายได้สุทธิของคุณในปีนั้นซึ่งคุณได้รายได้เท่านี้ใช่ไหมคะ 150,000 เนี่ยคุณไม่ต้องเสียภาษีค่ะแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ต้องยื่นภาษีนะ โอเค พอมาดูอีกแบบหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่มีรายได้จาก YouTube นะคะแล้วจะต้องเสียภาษีนะคะก็คือมีรายได้เกิน 150,000 บาทนั่นเองสมมุติว่าช่องนี้มีรายได้ 500,000 บาทต่อปีนะคะเอา 500,000 บาทเนี่ยมาลบหักค่าใช้จ่ายส่วนตัวไป 100,000 ก็จะเหลือ 400,000 ใช่ไหมคะแล้วลดค่าลดหย่อนบางคนก็งงค่าลดหย่อนจะไปดูจากตรงไหนบ้างค่าลดหย่อนเนี่ยนะคะมีหลายอันมากที่เราจะเอามาลดหย่อนภาษีได้เช่น ทำบุญทำการกุศลนะคะหรือมีภาระต้องเลี้ยงดู พ่อแม่หรือเลี้ยงดูบุตรก็จะเอามาลดอีกได้ 30,000 บาทอย่างเงี้ยนะคะ หรือคุณซื้อประกันซื้อกองทุนต่างๆคุณก็เอามาลดได้นะคะ หรือคุณเข้าร่วมโครงการช็อปดีมีคืนของรัฐบาลคุณก็เอามาลดหย่อนภาษีได้ก็จะลดลงไปอีกนะคะหรือคุณมีรายได้สมมติว่าคุณเป็นนักเขียน นะคะ คุณได้รับเงินแล้วคุณมีใบ50ทวิหรือหักภาษีณที่จ่ายนะคะคุณก็เอาเงินที่คุณเนี่ยหักภาษีณที่จ่ายเนี่ยมาลดหย่อนตรงนี้ได้นะคะ ซึ่งพอคำนวณรายได้สุทธิเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะเงินรายได้สุทธิเนี่ยก็คือ 350,000 บาทที่คุณได้ในปีนั้นหลังจากหักค่าลดหย่อนแล้วก็ค่าใช้จ่ายส่วนตัวไปแล้วนะคะซึ่ง 350,000 บาทเนี่ยมันจะตรงกับตารางที่คุณเนี่ยจะต้องเสียภาษี รายได้นะคะคือ 10% นะคะก็คือเอา 350,000 เนี่ยคูณกับ 10 แล้วก็หารด้วย 100 เท่ากับว่าปีนั้นเนี่ยคุณจะต้องเสียภาษีทั้งหมด 35,000 บาทค่ะ แล้วสำหรับใครเนี่ยที่อยากเลี่ยงภาษีหรือไม่ยื่นภาษีอะไรอย่างเงี้ยระวังโดนภาษีย้อนหลังแบบกรณีนี้นะคะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างก็คือคุณสุชาติเนี่ยเขาเนี่ยส่งชิงโชคฝาโออิชิเนี่ยเขาได้รางวัลแมวทองคำแมวเนโกะเนี่ยไป10ล้านบาทซึ่งเขาเนี่ย ได้มาประมาณ9ล้านกว่าบาท9ล้าน5แสน5แสนเนี่ยโดนหักไปเป็นหักภาษีณที่จ่ายคือเขาจะมีใบหักภาษีเนี่ย50ทวิเนี่ยส่งมาให้ว่าได้หักภาษีณที่จ่ายไปแล้วนะ500,000 บาทเขาก็เลยไม่ได้สนใจ แต่ว่ากรณีที่ได้รางวัลลักษณะนี้นะคะมันจะไม่เหมือนการถูกลอตเตอรี่นะคะลอตเตอรี่เนี่ย จะไม่ต้องมาเสียภาษีอีกครั้งหนึ่งซึ่ง คุณสุชาติเนี่ยเขาไม่ได้ยื่นภาษีค่ะ เขาก็ใช้เงินไปผ่านไป2ปีสรรพากรส่งเรียกคืนนะคะเพราะว่าสมมุติว่าคุณสุชาติเนี่ยเขาได้รายได้ไปณปีนั้นเนี่ยนะคะ10ล้านบาท ซึ่งเขาคิดเอาเองว่าเขาเนี่ยเสียภาษีหักหน้าที่จ่ายไปแล้ว500,000เขาก็ไม่ต้องสนใจแต่ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะคุณสุชาติเนี่ยจะต้องเอารายได้ของเขาเนี่ยที่ได้รับเงินนะคะ ที่ได้รับเงินจากอิชิตันในปีนั้นนะคะ สมมุติว่าได้ปี59ปี60เนี่ยคุณสุชาติจะต้องเอารายได้เนี่ย10ล้านบาทเนี่ยเข้ามาแล้วก็รวมกับรายได้อื่นๆของเขาในปีนั้นสมมุติว่า เขาได้เงินเดือนเดือนละหมื่นละกันก็เป็น120,000ถูกไหมคะ เท่ากับว่าเงินรายได้ในปีนั้นของเขาเนี่ยเขาจะได้10,120,000 บาท เขาจะต้องเอามาคำนวณเงินรายได้สุทธินะคะแล้วเขาบอกว่าเขาเสีย ภาษีหักณที่จ่ายไป 500,000 บาทจะนำมาส่วนเอานำมาลบในเป็นส่วนของค่าลดหย่อนภาษีนะคะแต่คุณสุชาติเนี่ยไม่ได้ยื่นภาษี นะคะ แล้วก็ไม่ส่งภาษีด้วย เพราะว่ารายได้ในปีนั้นเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยเขาได้ 10 ล้านบาททำให้คุณสุชาตินะคะ โดนปรับนะคะเป็นจำนวนเงิน 3,500,000 บาท โดนปรับในกรณีที่ไม่ยื่นภาษีและไม่เสียรายได้ ไม่เสียภาษีรายได้บุคคลธรรมดานะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าเกิดใครมีรายได้เยอะๆแล้วคิดจะเลี่ยงภาษีเนี่ย ตอนนี้ธนาคารเนี่ยเขาเปิดเผยบัญชีรายได้กับสรรพากรหมดนะคะ ว่าใครมีเงินฝากเท่าไหร่ มีเงินรายได้เข้าออกเท่าไหร่ ยิ่งเงินโอนจากต่างประเทศเนี่ยยิ่งตรวจสอบได้ง่ายสำหรับใครที่เป็น Youtuber นะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube เนี่ยนะคะ ถ้ามีรายได้เกิน 1.8 ล้านบาท ให้ไปจดแวตซะ แล้วต้องยื่นภาษีด้วยนะคะ ใครที่ยื่นภาษีแล้วบอกเป็นอาชีพ Youtuber นะคะสรรพากรเนี่ยเขาจะมาดูถึงที่บ้านเลยนะคะ ถ้ามีรายได้ตามนี้ก็ไปจดแวตหรือภาษีมูลค่าเพิ่มซะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณโดนภาษีย้อนหลังเนี่ยอาจจะโดนเป็น 10 ล้านนะคะ เพราะว่ามันจะมีค่าเบี้ยปรับเรื่อยๆ อันนี้บอกไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดใครเนี่ยไม่ถึงนะคะ รายได้ไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย ก็ควรจะยื่นภาษีนะคะ จะได้ไม่มีปัญหาในภายหลังเนาะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกด Subscribe ช่อง Animate ด้วยค่ะ